สวัสดีจ้ะพี่น้อง แกงอ่ะแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องจ้ะ ไปรับชมกันเลย รอน้ำเดือดก่อนเนาะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะพี่น้อง ปลาดุก พริก ผักสะแงง ผักอีตู่ แซ่บๆจ้ะ หม้อของเราเดือดแล้วเอาน้ำใส่ เอา เอาหมกพริกใส่พี่น้อง เราก็พิษพิษถึกถึกโอ้ยเนาะ ยูทูบเบอร์มือใหม่เด้ อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ อืม น้ำล้างโคกแซ่บแซ่บจ้ะ ปลาดุกลงจ้ะพี่น้อง เมื่อนั้นแกงใส่ปลานิ่นเนาะ แต่ก็บ่เข้ากันปานใดพี่น้อง ก็เลยแกงใส่ปลาดุกเบิ่งก่อน หน่อไม้ส้มต้องแกงใส่ปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ใส่น้ำบ่หลายจ้ะ กินกับข้าวเดียวร้อนๆ ปลาแดกปลาแดก เกลือ เจชูของเรา ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเจซู <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายนะเจซูรส ผงนัวผงนัว แต่ติดปากว่าว่าเจซูแล้วพี่น้อง จักสิกินเพียงแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย หากับข้าวกินก็ได้ คิดหาเมนูกินแต่ละมื้อ ไปตลาด คิดอย่างนั้นอยากนี้ไปตลาดพอไปถึงตลาดแล้ว ลืม จักสิซื้อไปสั่งลืมหมดเลย เป็นบ่พี่น้องเป็นคือกันบ่ มีไผเป็นแน่ อยู่เฮือนเนี่ยโอ๊ย แนวกินน่ะเต็มหัว พอไปถึงตลาดแล้วลืมเบิดคุอย่างคุแนว ซิมมันก็ได้พี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย มันจะออกเปรี้ยวๆเนาะเพราะว่าอ่า แกงเลยเนาะบ่ได้แบบว่า ต้มล้างน้ำบ่ได้ต้มล้างน้ำแล้วพี่น้องก็แกงเลย ผักใส่ ใส่ผักหลายๆแซ่บ ครัวบ้านๆนะพี่น้องเอ้ย พื้นที่ก็แคบ เอาเจาะเดียวนี่แหละพี่น้อง สีสันเป็นไงพี่น้องสีสัน อืมแซ่บ ผักลงจ้ะ ผักอีตู่ผักสะแงงต้นหอมผักชี ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ อาหารอีสานบ้านเรา ใส่แต่ปลาแดกก็แซ่บแล้วซ้ำว่า แต่ว่าอ่า ติดนัวเนาะ ก็ต้องใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง <laughs> ขาดเยซูไม่ได้จ้ะ ขาดเยซูขาดใจนะจ๊ะ หอมบ่พี่น้องหอมบ่ ง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้ะพี่น้อง ชิมอีกรอบ ชิมไปชิมมาอิ่มแล้วพี่น้อง ปลาดุกก็แพงแพงพี่น้องเลยแต่ก็โลละสามสิบบาทเอง เดี๋ยวนี้โลละตั้งแปดสิบปลาดุกก็ได้ โพดกับโพ หมู หมูยังว่าอ่ะ หมูยังว่ากินไม่ได้แล้วพี่น้อง เบื่อหมู กินหลายก็บ่จักแนวสิเฮ็ดกินหมู นอกจากว่าหมูกระทะเนาะ หมูกระทะนี่แบบว่า เอ่อ กินบ่เบื่อจักเทื่อจ้ะหมูกระทะ เสร็จแล้วพี่น้อง ลืมเปิดแฟลชพี่น้องเอ้ยมืดตื้อๆเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดมืดเนาะ ลืมเปิดแฟลช แต่มันซาดมันเซียวเนาะ ดีนะบ่ลืมกดวิดีโอพี่น้องเอ้ย วิดีโอยังว่ากดละ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งไกลทั้งไกล แกงปลาดุกเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มผักสะแงง หอมหอมพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก สีคือสิบ่เผ็ดแต่ก็เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งจบก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆจ้า